สวัสดีค่ะ ที่ดินเปล่าที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ อยู่ในหมู่บ้านลานนาธานี ตำบลหนองพึ่ง อำเภอสารภี อาอยู่บนถนนหมายเลข หนึ่งหนึ่ง ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปาง ซึ่งอยู่ใกล้กับโรงเรียนช่องฟ้าซินเซิงค่ะ ถ้าหากคุณกำลังมองหาที่ดินเปล่าเพื่อที่จะสร้างบ้านหรือซื้อไว้เพื่อลงทุน ขอบอกเลยค่ะว่าที่ดินแปลงนี้เหมาะมากๆเลย เพราะว่าราคาขายจะขายต่ำกว่าราคาประเมินค่ะ และที่สำคัญนะคะ location นี้นะคะจะห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่เพียงแค่ สิบ นาที และยังอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมายนะคะ โดยเฉพาะโรงเรียนซึ่งโรงเรียนใน location นี้จะมีเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนช่องฟ้าซินเซิง Unity Concord เอ บี เอส และอีกหลายๆโรงเรียนนะคะ และยังอยู่ใกล้กับบุญถาวรด้วยค่ะ ซึ่งในการเดินทางไปที่ไหนมาไหนก็สะดวกเช่นกันนะคะ ถ้าหากคุณสนใจนะคะ ที่อยากจะดูที่ดินสามารถโทรมาตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าถ้าคุณมีข้อคำถามหรือข้อคอมเมนต์ สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วย ตอนหน้าจะพาไปชมที่ไหนกันอีก ต้องกดติดตามค่ะ วันนี้รุ่ง Perfect Home ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ